ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะพาซ่อมตรวจเช็คตู้เย็นครับ toshiba ครับผม สิบจุดสาม คิว นะครับผมก็มันก็เลือนลางนะครับผมช่างหนูคือต้องคาดประมาณนะก่อนนะครับจากประสบการณ์นะครับผมอาการของเขาก็คือเย็นไม่ฉ่ำนะครับผมคอมเดินคอยร้อนร้อนนะครับผมช่างหนูเสียบไปชั่วโมงกว่านะครับมาดูกันนะครับผมนี่ครับจับด้านข้างร้อนอุ่นครับผมอ่าครับผมก็ปกติและจับนี่คอยร้อนครับก่อนร้อนเลยนะครับครับผมก็จับดูตรงนี้ครับ นี่ครับร้อนครับผมไอ้ถาดรองน้ำนะครับร้อนปกติครับเจ้าของเขาบอกว่ามันเย็นนะครับแต่เย็นไม่ฉ่ำขอบแช่น้ำแข็งไม่เป็นก้อนเราไปดูด้านหน้านะครับเสียบไว้ชั่วโมงกว่านะครับผมก็ดูด้านในครับนี่ครับมันเย็นมันเย็นไม่ฉ่ำทางล่างทางบนนะครับ ก็ด้านล่างนี้คือประตูนี้มันจะปิดสวิตช์ไฟนะครับแต่ช่างหนูพอรู้คร่าวๆของตู้เย็น toshiba นะครับช่างหนูก็มองเลยนะครับว่าสาเหตุที่มันเย็นไม่ฉ่ำเพราะอะไรครับปกติแล้วตู้เย็น toshiba สองประตูนะครับพัดลมจะต้องหมุนตลอดฟังนะครับดูฟังเสียงพัดลมมีไหมครับไม่มีนะครับผมแสดงว่าทางด้านพัดลมนั้นน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวเราจะมาถอดดูด้วยกันนะครับโอเคนะครับ ถือนี่มาก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราต้องถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับผมเดี๋ยวนะครับช่างหนูไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับผม ครับผมนี่เลยครับ iMax นะครับผมเป็นสว่านไร้สายที่ช่างหนูใช้อยู่นะครับ โอเคนะครับอันนี้ครับ iMax นะครับเป็นสว่านไร้สายครับยี่สิบโวลต์นะครับเหมาะสำหรับงานเจาะงานไขงานเฟอร์นิเจอร์นะครับแบตของเขาก็จะมีมาให้เราสองก้อนนะครับอยู่นี่หนึ่งก้อนครับแล้วก็นี่นี่หนึ่งก้อนนะครับรวมเป็นสองก้อนนะครับผมก็ท่านใดถ้าสนใจจะเข้าไปสั่งซื้อสั่งซื้อที่ Shopee และ Lazada นะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับใต้คอมเมนต์นะครับผมใครสนใจเข้าไปสั่งซื้อดูได้นะครับแต่สำหรับเรื่องแบตนะครับงานช่างหนูนั้นใช้ยาวเลยนะครับเรื่องแบตนะครับผมแต่ถ้าเป็นงานเจาะคือสองก้อนนี้ทั้งวันก็น่าจะเจาะได้สบายๆแล้วผมไม่หมดนะครับคือใช้ได้สบายๆครับสำหรับแบตไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวมาทำการไขตู้เย็นกันนะครับผมสว่านตัวนี้มันจะมี อยู่สามฟังก์ชันนะครับผมจะใช้ตำแหน่งคือดูขีดนะครับเน้นขีดนี้ครับนี่เจาะครับเป็นไขควงเป็นสกรูนะครับผมด้านนี้เป็นสว่านนะครับหันให้ตรงนะครับด้านนี้เป็นกระแทกนะครับผมแต่ตัวนี้ตัวเลขนี้อยู่ที่การหนักเบาของที่เราใช้นะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะใช้โหมดของตัวนี้นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าไขควงนะครับเป็นสกรูนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะตู้เย็นครับก่อนแกะตู้เย็นก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับผม แมปนะครับเขาบอกว่ามันเย็นเย็นไม่ฉ่ำนะครับผมมาด้านนี้เลยครับถอดนี้ออกก่อนนะครับผม นี่ครับถอดตัวนี้ออกมาตวงครับและตัวนี้มันจะเป็นวิเป็นสลักอย่างนี้ครับดูให้ดีนะครับบางท่านไม่รู้ครับถอดยังไงครับไม่ต้องถอดน็อตเสียเวลานะครับตบครับ นี่ครับมันจะออกมาแบบนี้ครับวางไว้ด้านบนก่อนเลยนะครับผมอันนี้เป็นช่องใส่น้ำแข็ง นะครับผมทีนี้เรามาถอดอันนี้ครับเราก็ถอดเขาแกะมาแล้วนะครับผมมันจะแกะนี้มันจะมีน็อตอยู่ แปะไปทำนี่ก่อนนะครับผม เขาไปซ่อมมาแล้วเขาบอกใช้ได้ไม่ถึงอาทิตย์แล้วมันก็ไม่เย็นไม่ฉ่ำตอนแรกก็เป็นน้ำดีเห็นไหมครับเขาปรับธรรมดาครับที่หนูว่าย้ำจังครับผมเรื่องตู้เย็นไม่เย็นเขาก็ต้องปรับไว้สูงไว้ก่อนนะครับ ความไม่เข้าใจของเขาครับแต่หลังจริงก็แค่สามก็พอแล้วครับผมเราไขออกมานะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับผมถ้าไม่เย็นก็ปรับสูงไว้ก่อนเลยนะครับผม มันจะมีน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็จับตรงนี้ครับหนุ่มนี้ออกมานะครับผมค่อยๆนะครับใจเย็นนะครับผม ค่อยๆลื้อออกมานะครับค่อยๆแกะอย่าใจร้อนนะครับทางหนูย้ำจังครับทำงานอย่าใจร้อนนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดมันหักแล้วมันก็จะเสียหายได้นะครับ แกะออกมาเลยครับผมระวางไว้ด้านบนก่อนนะครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับเห็นไหมครับ ครับผมมันฝืดนะครับเดี๋ยวเรามาถอดมาดูกันนะครับผม ตามนั้นเลยครับผม ก็ดูสายดีครับมันติดมันลังมาเดี๋ยวมันจะเสียหายได้ครับ อันนี้เป็นเทอร์โมนะครับหันมาอย่างนี้เดี๋ยวสว่านหลบก่อนนะครับผม ครับผมถอดออกไปเลยครับไขน็อตออกมานะครับผม เพราะว่าตู้เย็นtoshibaนั้นพัดลมจะต้องหมุนพร้อมคอมนะครับมันจะหยุดพร้อมคอมนะครับที่ทางหนูมองงานแล้วจะดูออกว่าสาเหตุที่มันไม่เย็นก็น่าจะเป็นพัดลมก็จริงๆนะครับผม มันฝืดมากครับผม โอเคครับก็ค่อยๆแกะมานะครับผมตามตามนี้นะครับ มันจะมีเดือยตรงนี้ มองให้ดีก่อนนะครับนั่นเลยครับผมแล้วก็ถอดออกมาแล้วครับใบพัดนี่ดึงออกได้เลยครับหมับครับออกมาเลยครับผมโอ้ยท่าทางเขาจะฝืดนะครับผมถอดดูได้ครับแต่ถ้าลักษณะนี้เราพอซ่อมได้นะครับผมบูทมันไม่หลวมนะครับถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่เลยครับซื้อใส่เลยครับตัวละประมาณไม่กี่ร้อยครับผมถอดออกมาครับมับออกไปครับโอ้โหร้อนเผาเลยครับผมเขาเรียกว่ามันติดคาอยู่นะครับ ค่อนข้างจะร้อนนิดหน่อยครับไขนะครับผมเพราะว่าเสียบแช่เวลานานนะครับผมแต่แปลกนะครับพัดลมรุ่นนี้ของตู้เย็นนั้นไม่มีการไหม้นะครับผมโอกาสยากน้อยมากครับเสียก็เสียเลยนะครับผม ร้อนนะครับมันจะร้อนมากครับผมแสดงว่ามันคาอยู่นานไม่หมุนเลยครับ นี่ครับถอดมาดูแล้วแก้ไขดูได้ครับผมโอ้โหแน่นจึกเลยครับมันลักษณะนี้ตรงนี้ครับโขกมาเลยครับผมกดลงมาครับ โอ้โหติดบูทเลยครับผมจะต้องทำการเปลี่ยนแล้วครับผมอย่างนี้ นี่ครับไม่ได้แล้วครับต้องเปลี่ยนแล้วครับผม มันถอดไปได้คือบูทมันคงจะเสียแล้วครับผมต้องเปลี่ยนครับผมเอาไว้นี่ก่อนเลยครับผมอบของเก่ามันตอนนี้มันมีช็อกเก็ตตรงนี้อยู่ครับ ก็ง่ายๆนะครับผมโอ้ไปมันหล่นไปมันครับโอ้ร้อนจีเลยครับผมถ้าขนาดผมจับมาก็ได้แสดงว่าเขาเผาตัวเองอยู่นะครับแต่เขาไม่ไหม้นะครับผมสังเกตดูครับพัดลมพวกนี้มันเป็นพัดลมเขาเรียกว่าวัตต์สูงนะครับผมมันเป็นแบบเหมือนคล้ายๆอะไรล่ะเครื่องปั่นนะครับผมนี่นะครับทางหนูจะเปลี่ยนเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเสียบไปครับเสียบตรงไหนก็ได้ตัวนี้ก็ช่วยแล้วผมเป็นพัดลมสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเห็นไหมครับอ่านดูดูก่อนนะครับผมสองร้อยยี่สิบโวลต์สองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับมับไปเลยครับแล้วก็ประกอบไว้อย่างเก่านะครับด้านหลังด้านหน้าเป็นยังไงใส่ไปครับใส่แล้วมันก็ถูกเองครับ นั่นแหละครับมันจะลงล็อกมันพอดีนะครับผมกดไปอย่างนี้งับไปอย่างนี้ครับมันจะอยู่ตามเบ้ามัน ตัดแต่งออกมาไขครับต่อไปก็เป็นการล็อกเลยนะครับผม เก็บงานให้ดีหน่อยนะครับ อันนี้อยู่ข้างนี้ จำไว้นะครับเดี๋ยวน็อตจะเกินนะครับผมสังเกตด้วยนะครับผม ล็อกเข้าไปนะครับ ใส่ไปเลยครับตามรอยเขานี่ครับ เขาเรียกว่ามาอย่างไงไปอย่างนั้นครับผมมันจะทำลำบากสักหน่อยนะครับเพราะว่าสถานที่มันค่อนข้างจะแคบ ถ้าเราจะให้ทำง่ายๆก็ต้องถอดออกไปด้านล่างครับผมก็มันก็ต้องเสียเวลาต้องมาตัดต่อนะครับไอ้อย่างนี้ทำอย่างนี้เลยครับไม่ต้องเราไม่ต้องไปตัดสายไฟนะครับหรือจะไล่ดูซ็อกเก็ตด้านหน้าก็ได้ครับผมทำอย่างนี้มันก็เป็นขั้นตอนที่ว่าทีเดียวจบนะครับ อันไหนพอทำได้ก็ทำไป ครับผมทำอะไรนั้นต้องใจเย็นนะครับ เสร็จนี่แล้วเอาเข้าไปที่เก่านะครับมันเป็นล็อกของมันอยู่นะครับเดี๋ยวลองลองมาเสียบดูนะครับตอนนี้คงจะหมุนแน่นอนนะครับ นี่ครับพัดลมที่ดีต้องเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับคือการคล้องจุดแป๊บกลับหน้ากลับหลังต้องคล้องครับผม ครับผมตัวเมื่อกี้ร้อนเผาเลยครับเขาเรียกว่าหมุนไม่ได้ไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลองมาเสียบปลั๊กดูนะครับผมเสียบปลั๊กหมับเข้าไปนะครับ หมับเข้าไปนะครับเห็นไหมครับ หมุนนะครับผม เสร็จแล้วเราก็มาประกอบแล้วครับผมถอดปลั๊กก่อนนะครับผมทำแล้วต้องถอดปลั๊กนะครับอย่าเผลอเลยเด็ดขาดครับช่างหนูย้ำนะครับทุกคลิปนะครับผมเรื่องฟืนไฟนะครับเข้าไปที่เดิมให้หมดนะครับ เห็นไหมครับช่างหนูเดาถูกจริงๆครับผมเพราะว่าด้วยประสบการณ์นะครับผมของtoshibaนั้นพัดลมมันจะต้องหมุนตลอดจะหยุดพร้อมคอมนะครับถ้าคอมไม่หยุดมันก็จะไม่หยุดครับผมไม่เกี่ยวกับสวิตช์ประตูนะครับบางยี่ห้ออื่น มันจะหมุนตามสวิตช์ประตูครับอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันไม่ฉ่ำก็สาเหตุนี้นะครับผมเพราะพัดลมมันไม่หมุนนะครับมันก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งของตู้เย็นนะครับ ครับผมถ้าได้อย่างนี้แล้วเย็นแน่นอนครับผมความฉ่ำต้องมีครับทีแรกที่เราเปิดดูไม่มีไม่มีไอออกมาเจ้าของก็บอกว่าแช่น้ำเป็นน้ำหยดติ๋งๆปกติน้ำต้องแข็งนะครับผมแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับผมมาเข้าไปครับเห็นไหมครับเสียงพัดลมครับ เสียงพัดลมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานเรียบร้อยอีกครั้งนะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับโอเคนะครับด้านข้างร้อนนะครับผมถ้าด้านข้างร้อนจะต้องเย็นแน่นอนนะครับความเย็นต้องมีนะครับสาเหตุที่มันไม่เย็นนี่มันมาจากพัดลมมันไม่หมุนเอาไอเย็นออกมานะครับผมจำไว้เลยครับตู้เย็น toshiba พัดลมต้องหมุนหมุนตลอดนะครับผมความหยุดมันก็หยุดไม่เกี่ยวกับตรงนี้ครับเห็นไหมครับเปิดประตูแล้วมันยังไม่หยุดพัดลมหมุนนะครับได้ยินเสียงไหมครับ แสดงสวิตช์ประตูนี้เขาจะคุมไฟอย่างเดียวครับเดี๋ยวเพียงไฟจะดับครับผมเห็นไหมครับ เนี่ยเปิดก็ติดนะครับเขาจะคุมไฟอย่างเดียวครับทีนี้ความเย็นมีแน่นอนครับเย็นเต็มร้อยแน่นอนครับสรุปง่ายๆตู้เย็นตัวนี้อาการเสียงมันที่ไม่เย็นทั้งบนทั้งล่างไม่ฉ่ำ นั่นนะครับเป็นสาเหตุของพัดลมมันไม่หมุนนะครับผมง่ายๆนะครับดูช่างหนูแล้วทำง่ายนะครับผมปิดประตูนะครับผม ก็แค่นี้นะครับก็ขอฝากอย่างนะครับนี่ครับตัวช่วยของช่างหนูนะครับปิดงานได้ง่ายได้เร็วครับหมดเขาเรียกหมดสมัยแล้วครับที่จะใช้ไขควงนะครับผมใช้อย่างนี้ทนทานแน่นอนสำหรับงานช่างหนูนี่เพราะง่ายลืมเลยครับลืมว่ามีแบตอยู่เลยนะครับใช้ได้อึดทนนานฟันธงหนูช่างหนูฟันธงกันเลยครับว่าสว่านไร้สายนะครับ iMac ช่างหนูใช้มาก็ดีมากๆเลยครับผมก็ถ้าใครจะสั่งซื้อก็ไปดูซื้อได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada เดี๋ยวช่างหนูจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับใต้คอมเมนต์นะครับผมใครสนใจเข้าไปสั่งซื้อดูได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างหนูก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่างหนูด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมโอเคครับนี่ มาดูจริงๆเลย อ่าโอเคครับมาเก็บงานนะครับผมที่ทดลองไว้ชั่วโมงกว่าครับผมมาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับผมหลังจากที่พัดลมหมุนเห็นไหมครับ ควันครับ ที่ช่างหนูยังไม่ได้ประกอบเพราะว่าอะไรจะดูให้แน่ใจก่อนว่าสาเหตุมาจริงหรือเปล่าครับผมโอเคนะครับใส่น็อตลงไปนะครับผม โอเค เราประกอบให้หมดก่อนนะครับผม ก็ใส่ไปตามแล้วไปเลยครับผมมันจะมีร่องอยู่ครับ งับถอดมาไงใส่ไปงั้นโอเคนะครับ เพราะว่าเพื่อความมั่นใจว่าที่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ เพื่อความชัวร์ไม่ต้องแกะซ้ำแกะซากนะครับอันนี้ใส่ไว้เหมือนเดิมแล้วครับผม หมับอย่างนี้ครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จเรื่องนะครับผม ด้านล่างครับผมอ่าครับมีไอออกมาเลยนะครับผมเย็นครับโอเคครับเย็นฉ่ำมากๆเลยครับผม ก็ด้านล่างนั้นตู้เย็นส่วนมากทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสี่องศานะครับผมไม่ถึงขนาดติดลบครับติดลบไม่ได้ติดลบถ้าแช่ผักแช่อะไรไปจะสายนึ่งนะครับผม โอเคครับเย็นฉ่ำเลยครับ